อืม yeah ซิงเกิลจากออสตินมาฮอนและพิทบูอืมแย่ช็อตเมื่อกี้นี่ดูเหมือนแนะนำชื่อเพลงหรือดูเหมือนง่วง
อืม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 
<laughs> ค่ะ
อืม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 
ก่อนหน้านั้นด้วยนะคะ Party Girl จาก Ludacris แล้วก็ Wiz Khalifa Jeremih แล้วก็ Cashmere Cat และซิงเกิลแรกเลยค่ะ Try จาก Colbie Caillat
ใช่แล้วอยู่กับเราสามเพลงรวดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วกับผมต้นธนษิตครับ
และลูกบัวรจนนท์กระจ่างวงในช่วง Get Music Stylist นะคะ
ครับ ก็อย่างเช่นเคยเลยนะครับ ติดต่อพวกเราอยู่เป็นเพื่อนพวกเราส่ง Request มาได้เลย เอส เอ็ม เอส สี่แปดเจ็ด สี่หนึ่งสองห้า หรือจะเป็นทางโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์สองห้า เท่านี้ไม่พอเรามีอีกหนึ่งช่องทางนะครับโซเชียลมีเดียของเรา เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เก็ต วัน ทู ไฟว์
ใช่แล้ว สาม ชั่วโมงเต็มในค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้ แล้วตอนนี้พิเศษมากๆเลย มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝาก
อืม เพลงใหม่เลยเพลงนี้คนกำลังพูดกันเยอะมาก Taylor Swift นะครับ Blank Space
Meet you where you been. I could show you incredible things. It's not a bad thing to fall in love with me. Me. Not such a bad thing to fall in love with me.
และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลจากหนุ่ม Justin Timberlake นะครับ Not a Bad Thing ซึ่งก็เป็นซิงเกิลที่อยู่ในอัลบั้มเดี่ยวของเขาชุดที่ สี่ แล้ว ถ้าเกิดว่าหากใครยังจำกันได้เขาเคยอยู่ในวงบอยแบนด์ชื่อดังมากคือเอ็นซิง
เอ็นซิงสมัยแบบยังสาวอ่ะ
อ่า สมัยสมัยเรายังเป็นวุ้นกันอยู่หรือเปล่า
<laughs> คอซองอ่ะ <laughs> เฮ้ยแกล้งอ่ะ เราบอกเราคอซองเธอเธอเป็นวุ้นแปลว่า
แต่ว่าก็มาถึงแม้ว่าวงบอยแบนด์เนี่ยจะเลิกราไปแล้ว แต่ว่า Justin Timberlake เนี่ยก็ยังอยู่ในวงการเพลง แล้วก็ผลิตผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆจนมีสตูดิโออัลบั้มของตัวเองถึง สี่ ชุดด้วยกัน
ใช่ แล้วก็ขยายไปวงการภาพยนตร์ด้วยแล้วก็ success ด้วยเนาะ
เจ๋งมาก ใช่แล้ว
อ่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ Get Music Stylist ค่ะ ลูกบัวกับต้นเนี่ยพิเศษนิดนึง เรามีของฟรีมาแจกกัน แหมพูดถึงของฟรีใครๆก็ชอบ
อืมหูพึ่งกันเลยอ่ะทุกคนเตรียมเตรียมเลยครับเตรียม
แต่ว่าของฟรีในวันนี้เนี่ยนะคะ ลิงก์ไปถึงงานอีเวนท์ที่ใหญ่มากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่บ้านเราในสัปดาห์หน้านั่นเอง นั่นก็คือ Water Sonic นะคะ
อืม
ถือเป็น Electronic Dance Music Festival ที่ใหญ่มากๆ และหลายๆ คนเนี่ยรอคอย เพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็มีเหล่าแฟนเพลงนะคะที่ชื่นชอบเพลงในแนวของ อี ดี เอ็ม เนี่ยเยอะ
อี ดี เอ็ม กันเยอะ อี ดี เอ็ม กำลังมาช่วงนี้แล้วก็บอกได้เลยว่างาน Water Sonic เนี่ยโหโฆษณาทุกวันได้ยินตลอด
เขาบอกว่ามันเป็น the world famous Thai Water Splash Festival เลยนะ คราวนี้แล้วดีเจที่มาเนี่ยนะคะ ก็เป็นระดับแบบ world famous ดี เจ ด้วยนะเช่น
อืม
Showtex อันนี้ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ
อืม
Nervo ค่ะ Sick Individuals นะคะ แล้วก็
เฮ้ ย
อื่นๆอีกมากมาย
มันต้องไปแล้วป้าอย่างเงี้ย
ใช่ตอนนี้เราสองคนก็วอร์มรอเรียบร้อย
วอร์มรอ
แล้วก็สิ่งที่จะนำมาแจกในวันนี้ไม่ใช่บัตรนะ เพราะว่าบัตรเนี่ยหายากจริงๆ
<laughs> หลายๆคนแบบ ถือปากกาอยู่ปากกาหล่นเลย
ใช่ แต่ว่าสิ่งที่จะนำมาแจกนี่ก็พิเศษไม่แพ้กันนะคะ ถือว่าเป็นของ limited ถ้าคุณได้และนำไปโชว์ในงานเนี่ย รับรองว่าเก๋ไม่ซ้ำใครนะ
อ่า
ก็คือเป็นกระเป๋าค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะ ก็คือใส่ของได้นำไปใช้หลังงานนี้ได้นะคะ เป็นตะข่ายแล้วก็มีสกรีนว่า Water Sonic แล้วภายในกระเป๋าก็มีเสื้อให้หนึ่งตัวนะคะ เป็นเสื้อกล้ามลายสวย่งาม
นั น
ต้นเห็นต้นบอกนึกถึงสงกรานต์เหมือนกัน
ไว้พร้อมเปียกโดยเฉพาะเสื้อกล้าม
<laughs> ใช่ คือใส่ไปวันนั้นเนี่ย รับรองทุกคนต้องถามว่าเฮ้ยเอามาจากไหนอะ
เอามาจากไหน เฮ้ยถ้ามันทำไมทำไมมีอ่ะเออทำไมมี
ใช่แล้วสีก็สวยด้วยนะ เป็นพาสเทลแต่ดูแบบดูมีอะไร แล้วก็มีเป็นกระเป๋าใบเล็กอีกหนึ่งใบนะคะ
อ่าอ่า
ไว้ให้ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นซองกันน้ำ แล้วก็ห้อยคอได้เพื่อที่โทรศัพท์จะได้ไม่หายแล้วก็ไม่เปียก
อืม จะได้ไว้ตามเพื่อนได้ว่า เอ้ย อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
ถูก เพราะถ้าไม่มีไม่มีซองใส่โทรศัพท์อันนี้นะ โทรศัพท์คุณอาจจะเสียได้เนื่องด้วยน้ำที่จะฉีดออกมาหรือว่าเหงื่อจากร่างกายเราเองจากการ dance all night <laughs> ถ้าใครที่อยากได้นะคะ กติกาทำไงคะต้น
กติกานะครับ เราจะให้คุณ เอส เอ็ม เอส มานะ และให้บอกชื่อเพลง อี ดี เอ็ม ที่เป็นเพลงโปรดของคุณ
ใช่ ง่ายๆแค่นี้เลย แต่ว่าอย่าลืมชื่อและนามสกุลด้วยนะ
ใช่ ใช่เพราะเดี๋ยวเราจะไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรใช่แล้ว
คือใครค่ะส่งมา สี่แปดเจ็ด สี่หนึ่งสองห้า และเดี๋ยวท้ายช่วง Get Music Stylist เกือบเกือบห้าทุ่ม เดี๋ยวเราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันแน่นอนค่ะ
อ่า
Get one oh two point five.
และสำหรับตอนนี้นะครับ มีอีกหนึ่งซิงเกิลจาก Jess Glynne มาฝาก Right Here และนั่นก็เป็น I Lived จาก One Republic ครับ และเดี๋ยวเราจะไปเบรกกันสักครู่ แต่ว่าลูกบัวและต้นเตรียม playlist เด็ดๆ ไว้ให้ดังนี้ครับ
สองซิงเกิลรวดเลยนะคะ กลับมา I'm Not the Only One แล้วก็ Upright Downtown
You say I'm crazy, 'cause you don't think I know.
Get one oh two point five.
Get Music Stylish.
สองทุ่มสี่สิบเก้านาทีนะครับ วันนี้ต้นก็มีเรื่องของแฟชั่นมาอัปเดตกันบ้างดีกว่า
อืม รอฟังอยู่
ใช่แล
รอฟังอ้ยู่
วอ่าวันนี้ก็เป็นเรื่องของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง เป็นแบรนด์จากอังกฤษดังมากก็คือ Burberry นะครับซึ่งก็ก็ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงเวลาสิ้นปีเข้ามาเต็มทีแล้ว
อืม
แล้วก็แบรนด์ต่างๆ เขาก็เริ่มส่ง Holiday Campaign กันออกมาแล้ว มากระตุ้นการเฉลิมฉลองกระตุ้นความต่อมอยากจะช้อปปิ้งของแต่ละคนออกมา
อืม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสเปนเนาะแบบคนก็ต้องซื้อของขวัญซื้ออะไรให้ตัวเองให้คนรัก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่แล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับแบรนด์อย่างที่อย่างที่บอกแบรนด์ฝั่งอังกฤษ Burberry ไม่รอช้าเปิดตัวหนังสั้นชุด From London with Love ที่สร้างสรรค์และกำกับโดย
อืม
Christopher Bailey ซี อี โอ ของแบรนด์เองเลย แต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นนำแสดงโดยใครรู้ไหมครับ
อืม ไม่รู้ใคร
นำแสดงโดยหนุ่มน้อยวัย สิบสอง ปีโรมิโอเบคแฮม
อ๋อ
ใช่ เป็นลูกชายของ
เดวิดและวิกตอเรีย
วิกตอเรียแล้วก็เดวิดเบคแฮมไม่รู้จะเจริญรอยตามพ่อกับแม่หรือเปล่า
นะแต่ว่า
อาจจะกลายเป็นเซเลบ
ใช่ก็คือเป็นตั้งแต่ยังไม่คลอดแล้วด้วยความจริง
ใช่ใช่คือคนก็ติดตามเขามากแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาเป็นเป็นโอ้โหเป็นเป็นลูกชายของสองคนที่ทรงอิทธิพลมากในวงการ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ฮอลลีวูดอย่างเดวิดและวิกตอเรียแล้วก็เขาจะมาในลุคคลาสสิกเบอร์รี่ด้วย trench coat แล้วก็มีผ้าพันคอแคชเมียร์ลายตาราง
อืม
ที่เป็น signature ของเบอร์เบอรี่เลย
signature
แล้วก็จะมีลีลาการเต้นที่จะนำทุกคนเข้าสู่ห้วงแห่งความสุขการให้และความรักที่อบอวลในช่วงเทศกาล
โอ้โหฟังอย่างนี้แล้วอยากดูแล้ว
อยากดูแล้วแล้วก็เชื่อได้ว่าใครดูแล้วคงจะกระตุ้นต่อมในการอยากจะช้อปปิ้งแน่ๆ
เนาะ ช็อป <laughs> ซึ่งต่อมเนี้ยถูกกระตุ้นได้ง่ายอยู่แล้วอย่างคนอย่างเราเนี่ยนะคือแทบไม่ต้องเห็นอะไรเลยอะแค่เห็นแบบหน้าปกหน้าซองของ magazine ที่ส่งมาก็เออชอบแล้วอะซื้อซื้อ
ใช่แล้วนี่เป็นแล้วเป็นเบอร์เบอรี่ด้วยถ้ามีผ้าพันคอเบอร์เบอรี่แบบว่าหน้าหนาวนี้สักสักผืนหนึ่ง
<laughs> เออแล้ว คงจะดีมาก
คงจะดี
โอเคนะคะนี่ก็คือเป็นคอนเทนต์แฟชั่นที่ลูกบอลต้นเตรียมมาฝากกันในชั่วโมงนี้เดี๋ยวตอนนี้เราไปต่อกันเลยนะคะกับอีกหนึ่งงานจาก Sam Smith ด้วยนะ
ฝั่งอังกฤษอีกแล้ว
ใช่ I'm not the only one หลังจากนั้นเดี๋ยวอัปเดตข่าวต้นชั่วโมงและกลับมาอยู่ด้วยกันต่อหลังสามทุ่มค่ะ
ครับ
จาก Cheryl Cole และ Tinie Tempah นี่คือ Crazy Stupid Love ก่อนหน้านั้นค่ะแชมเปี้ยนใน Bangkok Get Chart วันนี้เลย All About That Bass จาก Meghan Trainor
เย้ อยู่มาอีกแล้ว
ใช่เป็นงานโปรดของเราสองคนเลยนะคะเชียร์
<laughs> ไม่ แบบว่าไม่ออกนอกหน้าเลยเนอะเชียร์มาก
ใช่ถูกต้องเราเป็นกลางเราไม่มี bias
อ่าและเช่นเคยนะครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยมาอยู่กับพวกเราหรือจะ request เพลงก็ได้นะครับ สี่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง ห้า หรือ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ห้า และอีกหนึ่งช่องทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เก็ต วัน ทู ไฟว์
ใช่และชั่วโมงนี้นะคะเรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันอยู่นะกับของที่ระลึกจากงาน Water Sonic นะคะที่จะมีขึ้นในวันเสาร์หน้าที่ราชมังคลาถ้าใครที่อยากได้กระเป๋าสวยๆเสื้อเก๋ๆแล้วก็ซองกันน้ำสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือนะคะส่งมาได้เลยว่างาน
อืม
อี ดี เอ็ม ที่คุณชื่นชอบมากที่สุดคือเพลงอะไรนะย้ำกันอีกสักที เอส เอ็ม เอส สี่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง ห้า แล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะ พิมพ์ชื่อนามสกุลของคุณด้วย
ใช่แล้วไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าคุณคือใครแล้วเราจะมอบรางวัลให้ไม่ถูกนะครับ
ใช่ แต่ตอนนี้มาเคลียร์กันอีกหนึ่ง request นะคะ ได้กันมาตั้งแต่ได้กันมา
ได้กันมา
ส่งกันมาตั้งแต่ท้ายชั่วโมงที่แล้ว เราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ Dynamite Afrojack ค่ะ
โอเค Fine China นะครับจาก Chris Brown แล้วก็ก่อนหน้านั้น Wait on Me จาก Rick Stan สองเพลงรวดติดกันเลย
ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงที่สองค่ะถือว่าเราอยู่กันมาได้ครึ่งทางแล้วในค่ำคืนวันนี้นะคะมาอัปเดตคอนเทนต์แฟชั่นกันหน่อยดีกว่านะคะซึ่ง
ใช่แล้ว อือหือ
คอนเทนต์ที่ลูกโบเตรียมมาขอบอกว่าเข้ากับเราสองคนมากๆเพราะมันคือแฟชั่นรอบรั้วมหาวิทยาลัยกระโปรงทรงไหนฮิตที่สุด
เนื่องจาก อ่า
พูดแล้วต้นก็เป็นนักเรียนอยู่ตอนนี้นักศึกษาอยู่ที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกบัวก็รุ่นพี่ต้นปีสองปีแต่จบมาจากที่จุฬาเราอาจจะไม่ถูกกันเวลางานฟุตบอลประเพณีแต่นอกรั้วเรา love กันมาก
เออ แต่นอกรั้วเราเราเรา love กัน
เรา love กันมากใช่แล้วก็ตอนนี้ก็เลยอยากจะอัปเดตนะแฟชั่นของรั้วมหาวิทยาลัยซะหน่อย
อ่า
จริงๆฟังดูไกลตัวมากเลยสำหรับลูกบัว ไม่เป็นไรฟังเอาไว้นะจ๊ะ
อย่าไปบอกเขาว่ากี่ปีแล้ว
<laughs> วันนี้ค่ะมีการไปสำรวจกระโปรงนักศึกษานะคะว่าทรงไหนเนี่ยที่ฮิตที่สุดพบว่ากระโปรงทรง A แล้วก็กระโปรงพลีทเนี่ยถูกใจสาวนักศึกษามากที่สุดเลย
จริงเหรอ
จริงสำหรับ
พลีทนี่เป็นยังไงนะที่เป็นจีบจีบปะ
ถูกซึ่ง
อ๋อ
จริงๆถ้าที่จุฬาเนี่ยเขาจะบังคับให้นักเรียนใหม่ทุกคนใส่ตอนเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่ง
อ่ายาวๆหน่อย
ใช่แล้วก็เป็นจีบๆรอบตัวดูแบบวินเทจเออย้อนยุคนิดนึงใช่โอ้ยรู้
อ่า เออ <laughs> แล้วก็รองเท้าเปปเปอร์มินต์ใช่ปะ <laughs> โอเคเพื่อนเราอยู่จุฬาเยอะเพื่อนเราอยู่จุฬาเยอะ
เห็นไหมเราห่างกันไม่เท่าไหร่ อืมสำหรับกระโปรงทรง A นะคะจะมีอยู่กันสองแบบค่ะคือเอวต่ำแล้วก็เอวสูงนะคะส่วนผ้าที่เขานิยมกันเนี่ยก็จะคือผ้ายืดผ้าฮานาโกะแล้วก็มีผ้าเสิร์ชนั่นเองนะคะสำหรับกระโปรงพลีทหรือที่เรียกว่ากระโปรงจีบรอบตัวเนี่ยหลายเสียงเนี่ยบอกว่าใส่สบายไม่ต้องระวังและที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องกลัวโป๊ด้วยแล้วก็ขาไม่ดำแต่ว่าจะสั้นหรือยาวเนี่ยก็เลือกเอาเอาที่มันดูดีเข้ากับเราอ่ะไม่เยอะอ่ะให้สวยงาม
อืม อ่า อืม แต่เดี๋ยวนี้เพื่อนใส่แบบเป็นแบบสอบสอบกันเยอะอะเป็นแบบสั้นๆอะ
สั้นแล้วแบบเอวต่ำนี่หรอหรือเอวสูง
ก็ไม่ต่ำมากก็ยังยังยังมีอารยธรรมอยู่นิดนึงยังยังโอเคอยู่แต่เราก็ชอบคนที่ใส่พลีทนะเรารู้สึกว่าเออมันน่ารักดี
<laughs>
ดูสมวัยดูแบบว่าใสๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อ๋อ เราก็ชอบนักศึกษาที่แบบใส่พลีทเดินเข้ามาในห้องเรียนนะ
ใช่แล้ว
อุ๊ย แอบไปบอกเขาเลยว่า
<laughs>
<laughs> ว่าจริงๆเราเนี่ยพ้นรั้วมหาวิทยาลัยมานานแล้วทุกวันนี้เข้าไปนี่ไปสอนแล้วค่ะ
อ่าใครใส่พลีทมาอาจารย์ลูกบัวจะให้คะแนนเป็นพิเศษนะครับ
<laughs> ให้เกรดเพิ่ม อืมแต่ถ้าดีที่สุดก็คือใส่กางเกงเข้ามาเรียนเอ๊ะไม่ใช่
ใช่อืม
ไม่มีไบแอส ฟังเพลงกันต่อค่ะ
แหม โอเคเราไปฟัง Don't ครับจาก Ed Sheeran กันต่อเลย เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาต้นเตรียม Dangerous จาก David Guetta ไว้ให้
และก็อย่าลืมด้วยนะคะสำหรับกิจกรรม Water Sonic นะคะที่วันนี้ Get Music Stylist ลูกบัวและต้นนะเรามีของมาแจกนะคะ
ใช่แล้
มีกระเป๋ามีเสื้อแสนสวยนะคะแล้วก็มีซองใส่โทรศัพท์มือถือกันน้ำถ้าใครที่อยากได้นะคะทวนกติกาให้นิดนึงก็คือแค่ส่งชื่อนามสกุลของคุณพร้อมกับบอกรายชื่อเพลง
ว
อี ดี เอ็ม ที่เป็น your favorite song นะคะชอบเพลงไหนที่สุดส่งมาเลย สี่แปดเจ็ด สี่หนึ่งสองห้า และเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะเราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดี The Winner ของเรากัน
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
สรุปกลายเป็นชื่อธนสิทธิ์
<laughs> ส่งมาขอเอง โอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
Get one oh two point five.
Get Music Stylish.
ซิงเกิลที่เพิ่งจบไปคือ Dangerous จาก David Guetta แล้วก็ Sam Martin นะคะ เบรกสุดท้ายในชั่วโมงที่สองแล้วค่ะ
เอาล่ะ ตอนนี้นะครับมีเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นมาฝาก แต่ว่าไม่ธรรมดาเป็นแฟชั่นของสุนัข
อืม คนรักหมาต้องถูกใจแน่เลย
คนรักหมาต้องถูกใจแน่ๆเป็นสุนัขที่ stylish ที่สุดตอนนี้เลย ตอนตัวเจ้าสุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าโบดี้นะครับเป็นสุนัขพันธุ์ชิบะอายุสี่ขวบกลายเป็นสุนัขซูเปอร์สตาร์ในโลกออนไลน์ไปแล้ว เพราะว่า
อืม
เขาไปเป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายแบบให้กับเสื้อแบรนด์เสื้อผ้าบุรุษหลายยี่ห้อเลยอย่างเช่น Salvatore Ferragamo นะจ๊ะ
โอ้โห
อ่าอยากรู้ไหมว่าเขาไปถ่ายได้ยังไง
คือเอาเสื้อคนไปให้น้องหมาตัวนี้ใส่ถ่ายแทนในแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเจ้าของของเขานะครับ คุณเดฟฟุง เป็น graphic designer แล้วก็เยน่าคิมเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์เหมือนกันเนี่ยเขาชอบจับเจ้าโบนี่โบดี้เนี่ย แต่งตัวในลุคเท่ๆ จับใส่สูทผูกไทสวมแว่นตา
อืม อ
แล้วก็เจ้าโบืดี้เนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่มีอิดออด
ม
ไม่มีแบบว่าขัดขืนอะไรเลยจากนั้นเขาก็นำรูปเจ้าโบดี้เนี่ยไปโพสต์เล่นใน
<laughs>
Facebook จนกระทั่งไปเข้าตาแบบว่าแบรนด์แบบแฟชั่นดีไซเนอร์หลายๆคนจนเขาก็เรียกมาถ่ายรูป
อืม อืมอืม จีบไปเป็นนายแบบประจำแบรนด์ซะเลย
ใช่ แล้วเขาก็แล้วก็เจ้าของเขาบอกว่ารายได้จากค่าตัวเจ้าโบดี้เนี่ย ทั้งคู่เขาจะรวบรวมและนำไปมอบให้กับองค์กรต่างๆ ที่ช่วยเหลือสัตว์ต่อไปด้วย น่ารักมาก
โอ้โหน่ารักมาก จริงๆแอบเห็นแล้วเมื่อกี้ต้นเปิดให้ดู เป็นสุนัขที่หน้าตาอินเหมาะกับการนำไปถ่ายแบบมากๆ เพราะว่ามีหลายลุคนะคะ เหมือนแบบนางแบบที่เดินบนแคทวอล์กส่วนใหญ่ที่ success เนี่ย
ๆใช่
ก็คือต้องเป็นแค่ไม้แขวนเสื้อ คือใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยใช่ไหมแล้วหน้าตาก็อินใช่
อ่า อาจจะไม่มีหน้าไม่มี emotion อะไรมาก
แต่โบดี้นี่ก็เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ เป็นสุนัขที่เกิดมาเพื่อเป็นโมเดลจริงๆ เพราะว่า
ใช่
เวลามีรูปหนึ่งต้องการลุคเนิร์ดก็คือจับเจ้าโบดี้ใส่แว่น แล้วโบดี้ก็ทำหน้าได้ขรึมมาก อีกรูปหนึ่งคือจะเป็นแบบ
อีกลุคหนึ่ง
bad boy หน่อยๆใส่เชิ้ต
bad boy แฟชั่นแฟชั่นหน่อยอ่า
อันนี้ก็แบบมียิ้มมุมปากคือน่ารักจริง
เออเออเออน่ารักมากเป็นบอกอย่างที่บอกเป็นหมาที่ stylish มากๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะ เขามี Instagram ด้วยคุณ แล้วมีคน follow เขาแสนสี่หมื่นหกพันคนอ่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
ใช่
อ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบและอยากดูนะคะ Instagram เขาชื่อ
Instagram ของเขาเนี่ยชื่อ Men Menswear Dog นะครับ ลองไปหาดู อันนี้อันไม่แน่ใจว่าเป็นเป็น Instagram ของเจ้าของ หรือว่าเป็นเป็น Instagram ของโบดี้เองหรือเปล่ายังไงลองไปดู แต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือน่ารักยังไงก็ไปหารูป
เห็นรูปน่ารักน่ารักเพียบแน่นอน
รูปโบดี้น่ารักน่ารักแน่นอน
โอเคค่ะ หมดเวลาในชั่วโมงที่สองของเราสองคนนะคะ เดี๋ยวส่งท้ายกันเอาไว้ด้วยอีกหนึ่งงานเพราะๆจาก Iggy Azalea และก็มูนะคะสำหรับ Beg for It แล้วก็อัปเดตข่าวต้นชั่วโมงกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในชั่วโมงหน้าค่ะ
Yeah Terrify นะครับ ไม่ได้ฟังกันนานแล้ว ซิงเกิลนี้ release ในปี สองพันสิบสอง นะครับ จาก Sabrina แล้วก็ Christian Batista แล้วก็ก่อนหน้านั้นมี Gesera Justice Crew แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งเพลงเลย เพลงนี้ไฮไลท์มากๆ Bang Bang Ariana Grande Jessie J แล้วก็ Nicki Minaj แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ตกลงมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ใน Bangkok Get Chart ของเรา แต่ว่าก็อยู่ในชาร์ตมานานพอสมควร
ใช่ ไหนดูซิ
ตอนนี้
อยู่ในชาร์ตมา สิบเอ็ด สัปดาห์ด้วยกัน
สิบเอ็ดสัปดาห์เคยขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งแล้วด้วย
ใช่สูงสุดที่อันดับหนึ่ง
เราก็ลงมาเรื่อยแต่ไม่เป็นไรเราก็ยังเชียร์เจสซี่เจต่อไป
ชอบมากใช่ไหมซิงเกิลใหม่ก็แซ่บ
ใช่แล้ว ซิงเกิลใหม่ก็เผ็ดมาก
ใช่ ถ้าชั่วโมงนี้อยากฟังซิงเกิลไหนนะคะ บอกกันมาได้ที่หมายเลขเดิมของเรา ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ห้า เอส เอ็ม เอส สี่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง ห้า แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เก็ต หนึ่งศูนย์สองห้า และเช่นเคยโหลดหรือยังแอปพลิเคชันของเรานะคะกับ
อืม
iRadio เอฟเอ็ม
iRadio เอฟเอ็ม
ไม่ว่าคุณจะใช้ iOS หรือว่า Android นะคะ เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยที่ App Store แล้วก็ Google Play ดาวน์โหลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช
มี่แต่สิทธิพิเศษดีๆ อย่างที่บอกไปเดือนนี้โชว์แอปพลิเคชันที่ Something Boudoir รับกันไปเลยกล้อง
อ่ายังได้อยู่เนาะยังได้อยู่เนาะกล้องยังมีอยู่
ให้กันเป็นเครื่องเครื่องใช่จากจนถึงสิ้นเดือนเลยค่ะแล้วก็
กล้องวินเทจของเรา
ใช่ลายน่ารักมากที่สำคัญไม่มีข่าวต้นชั่วโมงด้วยนะ
ใช่แล้ว
ถ้าฟังผ่านแอปเนี่ยมีเพลงให้ฟังตลอดเวลาเลย
<laughs> เออดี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 
อย่างตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันต่อนะคะกับงานนี้
Good Girls จาก Five Seconds of Summer
ใช่ค่ะ แล้วต่อจากเพลงนี้อีกหนึ่งงานกับ Boom Claps ค่ะ
และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลจาก Boy Band One Direction นะครับ Steal My Girl
ใช่ แล้วตอนนี้นะคะ สี่ทุ่มครึ่งแล้วเข้าสู่ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายกันแล้ว เรามาอัปเดตคอนเทนต์กันหน่อยดีกว่า
ครับ อือหือ
จากต่อเนื่องมาจากชั่วโมงที่แล้วละกันที่วันนี้เนี่ยลูกบัวกับต้นนะคะ อัปเดตกระโปรงนักศึกษาทรงที่ฮิตที่สุด ตอนนี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับแฟชั่นมาก
ใช่
แต่ว่ายังอยู่ในรั้วนักศึกษาอยู่นะ
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยธีมคือนักศึกษาแล้วเข้ากับวัยเราสองคนมาก
อ่า
เราก็เลยมาส่องค่ะ ดูสิบอาชีพใฝ่ฝันของวัยเรียนนักศึกษากันบ้างดีกว่าว่า
อืม
เด็กสมัยนี้อยากเป็นอะไรมากที่สุดเราเมื่อกี้ลองถามต้นหลังไมค์คร่าวๆว่าต้นแบบคิดว่าอันดับหนึ่งคืออะไร ต้นตอบถูกเป๊ะเลยนั่นก็คือ
ใช่นั่นก็คืออาชีพ Air Hostess ครับ
ถูกต้องไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนนะคะ Air Hostess เนี่ยยังเป็นอาชีพที่ครองใจสาวๆเป็นอันดับหนึ่งเลย
อืม
เหตุผลนะคะนักศึกษาบอกว่าได้แต่งตัวสวยแล้วก็ได้เดินทางไปเที่ยวที่ต่างๆทั่วโลกก็ make sense นะ
อื ม
อันดับที่สองกันดีกว่าค่ะก็คือศิลปินดารา
อ่า
อาจจะเป็นเพราะอาชีพนี้เนี่ยดูสร้างรายได้ได้ดีนะคะแล้วก็คิดว่าเป็นงานที่สบายไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็ได้เงินและอย่างนี้อันดับที่สาม
<laughs> อันนี้เรา no comment แล้วกัน
ใช่อันนี้คือเหตุผลที่เด็กๆเขาบอกมาอันดับที่สามนะคะก็คือแพทย์ค่ะเป็นอาชีพที่เรียนยากยากแต่ว่ารายได้จากการทำงานที่สูงแล้วก็ดูทรงเกียรตินะคะแล้วก็ดูเป็นผู้ให้ด้วย
<laughs> จริงเหรอแพทย์ แพทย์อันดับสามเหรออ๋อ
อันดับสามอันดับสี่คือวิศวกรโดยเฉพาะเด็กหนุ่มๆเนี่ย
อ่า อ่า
ก็อยากเกิดมาเป็นเขาไม่ได้บอกว่าเหตุผลคือก็อยากซ่อมนู่นซ่อมนี่แต่คำว่าเป็นช่างดูไม่หล่อก็เลยขอดูขอเป็นวิศวะดูหล่อขึ้นมา
เป็นวิศวกรแม่แม่เคยจะให้เรียนวิศวกรครับใช่แล้ว
<laughs> แล้วทุกวันนี้เป็นดีเจ
ทุกวันนี้ก็เป็นเป็นดีเจเป็นนักร้องไปแล้ว <laughs> คนละสายเลย
เข้าไหมเนี่ย <laughs> อันดับที่ห้านะคะก็คือนักธุรกิจค่ะ
<laughs> อ่า
ทุกคนเนี่ยเริ่มธุรกิจของตัวเองเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ยากแล้วนะด้วย เอส เอ็ม อี ด้วยคอร์สนู่นนี่นะคะมีองค์กร support เต็มเลยก็เลยอยู่ในอันดับที่ห้า
ครับ อือฮึ
อันดับที่หกตำรวจแล้วก็ทหารแหมตอนนี้เทรนด์ทหารกำลังมา
อืม กำลังมา
skip นะอย่าพูดเรื่องนี้ลึก
งานทหารมานะรู้ยังรู้ยัง
อันดับที่เจ็ดผู้กำกับค่ะ อาชีพนี้เนี่ยเป็นไม่ยากแต่ว่าจะเป็นคนที่เป็นผู้กำกับที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
อ๋อ ในสายนิเทศสายโฆษณาอะไรอย่างนี้
ใช่ อันดับที่แปดก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าเป็นนักข่าว
อ่า
ขอบอกเลยว่าอาชีพนี้นะคะ ต้องมีจิตวิญญาณ เพราะว่าต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากๆเลย
ใช่
อันดับที่เก้าอันนี้น่าสนใจเราเคยอยากเป็นด้วย แต่เป็นไม่ได้
อ่าฮะ นั่นคือ
เชฟ
เออเฮ้ยเชฟเป็นอะไรที่เราว่ายากนะเอาจริง
เป็นคนกินได้อย่างเดียว ใช่ทำอาหารให้คนชอบเนี่ย ทุกคนชอบเหมือนกันเนี่ยมันยากมากๆเลยนะ
ๆใช่
อืม ไม่เหมือนไม่เหมือนเราใครทำอะไรให้เราทานก็อร่อยหมด เพราะว่าไม่
เรากินหมด
ไม่มีใครทำได้แย่กว่าเราแล้วบอกเลยทุกวันนี้
<laughs> โอ้ยขนาดนั้นเลยคุณไปใช้ชีวิตอยู่ลอนดอนสองปีคุณต้องทำอะไรได้บ้างสิครับ
อยู่ได้ด้วยหมูหยองหมูแผ่นกุนเชียง
และมาม่า
<laughs> ใช่
โอเค
อาชีพสุดท้าย อันนี้เป็นอาชีพที่ไม่เคยคิดฝันว่าจะเป็นแต่เราเป็นอยู่นะ
อ่า
แต่อยู่อันดับที่สิบเลยแอบเสียใจอ่ะ ก็คืออาชีพครู เขาบอกว่าอาชีพนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเรือจ้าง
อ๋อ
มีความสำคัญอย่างมากแต่คนอยากเป็นน้อยมากอืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่คิดว่าเขาจะมี potential ในการจะเป็นครูสอนใครได้ไงอ่ะ
แล้วมันต้องทุ่มเทพอสมควรเลย ยังไงก็ขอใจช่วยนะคะ
อ๋อ
ครูทุกคนเลย
โอเคอันนี้มีอีกหนึ่งอาชีพเป็นชื่อเพลง Bartender จาก Lady Antebellum เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย
ไปฟังกันเลยค่ะ
เอาล่ะครับได้เวลาไปฟังสิ่งที่น่าสนใจกันแล้วแต่ว่าช่วงหน้ามีเพลงใน Bangkok Get Chart อันดับที่สามนะครับเพลงของ Jason Mraz เพลงใหม่เลย Hello You're Beautiful Thing เพลงนี้เพราะน่ารักมากๆ
รวมทั้งรายชื่อ The Winner นะคะ ที่จะได้รับของที่ระลึกจากงาน อี ดี เอ็ม นะคะ Water Sonic ของเราไป นะเดี๋ยว
Drum roll drum roll drum roll
เดี๋ยวกลับมาลุ้นพร้อมกันตอนนี้ไปเบรกกันสักครู่ค่ะ
ครับ
Get one oh two point five.
Get.
Ever Enough นะคะ A Rocket to the Moon ก่อนหน้านั้น Hello You Beautiful Thing จาก Jason Mraz งานใหม่ด้วย
ใช่แล้ว เพราะมากๆเป็นเพลงที่แบบว่าเฮ้ยฟังแล้วเคลิ้ม
ใช่ แล้วตอนนี้เบรกสุดท้ายของเราสองคนและ Get Music Stylist แล้วนะคะ ได้เวลาแล้วที่เราจะมาประกาศรายชื่อ The Winner ได้ของที่ระลึกนะคะ จากงาน อี ดี เอ็ม Water Sonic ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์หน้าที่ราชมังคลาไป ซึ่งเป็นของที่เราสองคนอยากได้มากน่าอิจฉามาก
ใช่
โอเคสำหรับ The Winner ในวันนี้นะคะ ลูกบัวกับต้นเลือกมาแล้ว เพลงที่ส่งเข้ามาคือ Live for the Night นะคะ และรายชื่อ The Winner ก็คือคุณวันฉัตรธานี
เย้ยินดีด้วยครับ
Congratulations ยินดีด้วยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า เดี๋ยวจะมีทีมงานของเราเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะ รอรับโทรศัพท์กันด้วยสำหรับคุณวันฉัตรธานีค่ะ
ยินดีด้วยเป็นของรางวัลที่เจ๋งมากๆสำหรับเทศกาลนี้
อย่าลืมเอาไปงานด้วยนะ
อ่ะเอาไปเก็บเผื่อไปใช้สงกรานต์ด้วยก็ได้
เออจริงใช้ได้เลยอ่ะ
<laughs> ใช่อ่ะแล้ววันนี้เป็นที่ตกลงกันนะครับว่าต้นและลูกบัวเวลาเราจะจากกันไปเนี่ยเราจะต้องมี quote ดีๆมีอะไรมาฝากกันทุกครั้งซึ่งวันนี้ก็มีมาฝากในๆวันนี้เราอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆเยอะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นอ่านักศึกษาหรือของต้นที่เป็นเบอร์เบอรี่ก็เป็นลูกของ
อืม นักศึกษา เดวิดกับวิกตอเรีย
เดวิดกับวิกตอเรียวันนั้นเราก็เลยมี quote เกี่ยวกับเด็กมาอันนี้ยาวนิดนึงเพราะฉะนั้นก็จะ พูดไปแปลไปแล้วกันก็จะมีเด็กเวลาทะเลาะกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
โอเค
I hate you, I won't play with you again ก็คือฉันเกลียดเธอแล้ว ฉันไม่เล่นกับเธอแล้ว So they play apart. After a few minutes, they play it again and share toys.
อืม
พอทะเลาะกันแล้วก็
ห่างกันไป
ห่างกันไป แล้วก็
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวสองสามนาทีกลับมาเล่นด้วยกันอีกแล้ว
แล้วก็แบ่งปันของเล่นกันด้วย
ใช่ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ถามว่า why
อืม
แล้วก็คำตอบก็คือ because for kids, happiness is more important than pride.
อืมคมคมจริง
อื ม สำหรับเด็กน้อยแล้วนั้น ความสุขมันอยู่เหนือกว่าความศักดิ์ศรีกว่าอีโก้ใดๆก็ตาม
ใช่ จริง ๆ ผู้ใหญ่ควรจะคิดแบบนี้มากบ้างนะควรจะ
ใช่
live for happiness อะอยู่ แล้วก็ยึดถือความสุขอย่างน้อยนะ ไม่ต้องให้เหนือกว่า pride ก็ได้อย่างน้อยก็เท่ากัน
ใช่ เพราะว่าอย่าง
ไม่ต้องอีโก้มาก
อย่างน้อยบางทีเวลาเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เราเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะจนบางทีเราลืมคิด
อืม
ลืมความ innocent ความการคิดอะไรแบบเด็ก ๆที่มัน
เด็กๆอืม
simple ว่าเออไม่ต้องอะไรมากแค่มีความสุขก็พอแล้ว
อืม ถือเป็นอีกหนึ่ง quote นะคะ
ใช่
ที่ลูกบัวกับต้นและ Get Music Stylist นำมาฝากพร้อมกับเพลงเพราะๆ และก็คอนเทนต์ดีๆ ในวันนี้ และตอนนี้เดี๋ยวเราต้องลากันไปนะคะ
ลากันไปก่อน
ด้วยอีกหนึ่งงานจาก Fergie นะคะ ก็คือ แอล เอ Love
ใช่แล้วแล้วก็ยังไงก็เสาร์อาทิตย์หน้ากลับมาเจอพวกเราใหม่นะครับ เวลาสองทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับ ต้นธนษิตจตุรพุทธครับ
และลูกบัวรัชนันกระจ่างวงไปแล้ว Good night บ๊ายบายค่ะ
บายครับ
Get one oh two point five.